บทกวียังอิงอ้อย ทยอยปอนตอนมันเด็ด เบ็ดตะเลดป้าปนไปถูกใจผู้ฟังเรื่อง ก้าวแม่มึงกระตัดไม้ไม่สีผู้คมเขียด ขี้เดียดมึงไงนั่นสวรรค์บ้าว่าเจ้าของ ความหมายปองเชื่อนี้หวังว่าคงตามแผน แค่ในอกในสวงสิก่อกวนให้มันวุ่น สงครามกามคุณหอนคือไฟคอนมันเผากี ลาขี้เท้าเข่ากองกิ่ง ใจวนวิ่ง อยู่บ่เป็น
โอ้ได้หอดตัวได้หอดตัวรถ
น้องเออเอานั่นแหม่เอานั่นแหม่ หาแดกดากเฮ้ย ยับเสียบค่อยจักบาทเด้ ไป ปกติตัวฉันนี่เป็นคนดีประสาทตัว ตั้งแต่มาถือตัว องเหนือหัวตายจากแล้วเป็นเมืองขึ้นให้แกเขาบอกมายังไงคิดพอยังไงเก็บใจบ่สัก
อานิจจังดังคำเบา สังขารโพดบ่มันเที่ยงการเวลาแล่นเลื่อยไปหน้าบ่ถอย ชีวิตคนนับมือคอยไก่มอความตายใครก็ได้ทั้งมวลส่วนบ่มีหนีมน แม้แต่องค์โคดมเจ้าสะพันอยู่ยังม้อยมี ศาสตร์จะทำความจริงตื่นขึ้นมาได้คิดพอเป็นนานายสาง ตกมาในระหว่างนี้ใจบ่ซื่นสมบานมีอาการเจ็บคิงปวดหัวมัวเก่า เอามือค้ำคิงอ่อนคือไฟโตไข่สันจิตตำเมืองกะทอกันสุวรรณถาวรเป็นใหญ่แล้วย่านเป็นน้อย ดอกตามลง นี่น้อง น้องบึงเอ้ย
อามะพันเต
ตกมาในระหว่างนี้อายุแก่ไปตามกาล
แมน
แนวลูกหลานกระติมเมืองใหญ่สูงเบิดแล้ว
แมนเจ้าค่ะ
เมื่อนี้เราเองรู้สึกว่าถือกิ้งไข่พอสบายแห้งแห้ง
เอาพ่อสบาย
หนาวสะบั้นได้โดนี่
ว้ายจะพาเป็นอีหยังไปเด้อให้ลูกให้หลานมาหมดทุกผู้ทุกคนมาขอขมาลาโทษตัดกรรมตัดเวรกันสักคน
เสด็จแม่
เจ้าค่ะบัวหลวงน้องหลวง
นี่เสด็จย่าทรงประชวรเหรอเพคะ โถ น่าสงสารเหลือเกิน เด็กย่า จะ พึ่งเป็นอีหยังในตอนนี้ล่ะเพคะ ถ้าหากว่าได้แก้เป็นอีหยังไปในตอนนี้ล่ะก็ บ้านเมืองของเรามันจะต้องขาดลมโพลมไส้ พิมพรคิดว่า แค่เป็นไข้ธรรมดา คงจะมาถึงตายหรอกนะเพคะเด็ด
ฉันน่ะมียาดีนะเพคะ
ยาดี
เพคะ
ยาดีแบบไหนพระเจ้าค่ะ
พระองค์เอ๋ยนับเป็นบุญอย่างยิ่ง ที่ต้อนรับก็ดีใจ
เช่นกันพระเจ้าค่ะ
ขอบพระทัยคือกันสิซอยเหลือเต็มที่ แล้วจึงลีลาเขาไปบังคมสมเด็จยา
เสด็จแม่
ไม่เหสีปรารถนา ในอุลาคิดหอดเจ้าพงทันยามือ
เสด็จแม่บีบปาก
ตอนนี้ได้ทราบเรื่องสมเด็จงาประชวนหนัก
ยิ้ม
เป็นไข้หนาวจนซัก สิซอยหายาแก้ รับรองต้องเศร้าแท้ ยาดีพอมีอยู่
ยาดี
เพคะ ยาคู่เมืองคู่บ้านพระองค์ท่านจงเสือใจ
เสด็จแม่เรามียาดีแล้ว เสด็จแม่จะได้หายแล้ว
ปรารถนากะจังได้ สอดส่องสายตา ให้มันจัดการ แต่งแผนลวงสอ
เสด็จแม่ตาหน่วยใหญ่ๆมีสูง
อามันเอ้ยลูกหลาน อย่ามุ่งเฮานั้นดีอยู่